จุดนี้ค่ะ จุดที่เรามักจะมีปัญหานะคะทำนิ้วชี้ นิ้วโป้งวางไปเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้ขยับนิ้วขึ้นมาค่ะ แล้วรีดดันออกไปค่ะ 10 ครั้งค่ะทำเห็นไหมคะ ตอนช่วงที่เรารีดออกไปเนี่ยค่ะ มันจะช่วยยกแล้วก็ล่องแก้มด้วยนะคะ เห็นวางเสร็จปุ๊บกดลงน้ำหนักแล้วรีดออก 1 2 3 4 5 เห็นไหมคะ ตอนที่เราดึงเนี่ย ผิวเราจะรู้สึกตึงกระชับ ล่องแก้มได้หมดเลยนะคะ และท่านี้ทำได้ทุกวันค่ะ เพื่อนๆลองทำตามดูได้เลยนะทานแค่นิดเดียวพอค่ะ แต้มไป 5 จุด เดี๋ยวเราจะทวนให้คนใหม่ดูนะคะ แล้วเกลี่ยครีมก่อน เกลี่ยครีมลากออกไป เฉียง 45 องศานะคะ เพื่อเป็นการยกกล้ามเนื้อขึ้นนะคะ จมูกด้วยค่ะ จมูกดันยกขึ้น หน้าผาก นวดวนออกมาค่ะ เสร็จแล้วทำมือแบบนี้เป็นตะขอแบบนี้ค่ะ วางลงไป แล้วรีดจุดที่ 1 คาง 10 ครั้ง จุดที่ 2 วางมือแบบนี้ค่ะ ข้างร่องแก้ม 10 ครั้งค่ะเนื้อเราหรือแก้มเรามันจะถูกดันยกขึ้น พร้อมกับเก็บกรอบหน้า เห็นไหมคะ ช่วงนี้ค่ะ ที่เรานิ้วโป้งสอดลงไป แล้วเราเอานิ้วชี้วาง แล้วมันจะค่อยๆรีดไปพร้อมกันทั้งสองท่าสองจุดคือจุดที่ 1 และจุดที่ 2 นะคะทำไปเลยค่ะ 10 รอบกดลงน้ำหนักได้เลยนะคะ